สวัสดีครับผม พี่น้องชาว YouTube ครับ นี่พาพี่น้องมาทำคลิปที่นี่ครับ นี่ดูครับดูทางขึ้นครับ โอ้โหพี่น้อง ดูทางขึ้นครับ ยังก็ขึ้นภูเขาภูทับเบิกครับ ขึ้นได้บ่เนาะรถไฟนี่เนาะ โอ้โห มองไม่เห็นเลย โอ้ มองไม่เห็นเลยครับ โอ้ มาถ่ายทีมงานนี้ครับ ขุดลอกหนองครับผม เดี๋ยวไปดูกัน เมื่อกี้เราไปลองเป็นลิ้วกงครับ เก้าสองศูนย์ ดี ครับ เก้าสองศูนย์ ดี ทีนี้ก็ลิ้วกงเหมือนกันครับ แต่อันนี้เป็น เก้าสองศูนย์ อี ครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดของลิ้วกงครับเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องไดเรกนะครับตัวนี้เป็นเครื่องไดเรกครับ โอ้ รถจีนครับ ก็สวยงามครับผมเหมือนกันครับ โหลุยขี้ตมครับพี่น้องลุยขี้ตม เพิ่งออกมาครับแต่งรอครับผมแต่งรอเลย จกนาซาครับ สวยงามเลยครับ เฮ้ย ไม่รู้ว่าขับกี่คนครับข้างในผมทำไมมองเห็นสองคน หรือว่าพาแฟนมาขับด้วย ดูโคนบูมครับคันรุ่นนี้ จะเป็นรุ่นใหม่กว่าที่ผมรีวิวเมื่อกี้นะครับผม รุ่นใหม่กว่า เก้าสองศูนย์ ดี ครับ จะเป็นโคนบูมเหมือนคล้ายๆกับโคมาสุครับตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้ผมว่า boom arm นี่ เป๊ะเลยครับโคมาสุครับผม คล้ายๆกันเลยครับโคนบูมใหญ่นะครับ คันก่อนนี้ที่เป็นรุ่นก่อนครับ เก้าสองศูนย์ ดี โคนบูมจะคล้ายๆฮิตาชิครับตัวนั้น โคนบูมเป็นลักษณะ แบนๆนะครับ แบนๆ แต่ให้ลดลงมาเอาดินนะครับตรงนี้ครับ โอ้จะขึ้นไปครับ ทำบ่อน้ำเสียครับ ทำบ่อน้ำเสีย นี่ครับโคนบูมครับสังเกตดู โคนบูมคล้ายๆโคมาสุครับ โคนบูมใหญ่ กวาดหน้าดินออกนะครับจะให้รถสิบล้อวิ่งลงตรงนี้ครับ รุ่นนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับผม มีอยู่วิดีโอหนึ่งนะครับ เคยรีวิวไปเมื่อปีที่แล้วครับ วันนี้ก็เพิ่งก็ได้มาเห็นอีกนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสได้มาเห็นนะครับรุ่นนี้อีก โอ้แต่งครับใจรักแมคโครอีหลีว่ะโชเฟอร์นี่ นี่ครับ มิชลินนั่งเต็มเลยครับ ข้างหน้าก็มีการตกแต่งนะครับ ลองกองครับลองกองเฮ้ยไม่ใช่ครับหลิวกงครับ อ๋อ ผมนึกว่ามีแฟนนั่งด้วยโอ้มีคนเดียวแหละ มันมีถุงยางขาวๆครับผมนึกว่ามีคนอีกคนนะครับนั่งอยู่ข้างใน เอา ขึ้นได้ว่าเอา ปีนขึ้นครับ ขึ้นมึงดูขึ้นมึงดู เอา กวาดเข้าไปอีกก่อน นะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ สบายสบายครับ ถึงไหม ไม่ถึงครับ ถึงพอดี นิดๆครับนิดๆ <laughs> ทีมงานเพชรเจริญชัย โอ้ไม่เยี่ยมเลยวะ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ครับ ใหม่ๆเลย สิบล้อก็มีแต่คันใหม่ๆครับ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะขุดยังไงไปยังไงครับเนี่ย โอ้ พอดับเครื่องสูบน้ำแล้ว มิดซีรีเลยพี่น้องมิดหูขนาดเลย เสียงเครื่องสูบน้ำครับดังมากเลยเมื่อกี้นี่ โอเคนะครับทำงานดีครับรถยังใหม่เนาะ ไม่ว่า ค่ายจีนหรือว่าค่ายไหนครับทุกวันนี้ก็ทำรถออกมาก็ โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เอา ไปไงครับ เอาดูพี่น้อง มันเหมือนปะเนี่ย
ครับ มีแหน่อยู่ครับ
อ๋อ โอ้มันจะหลุดใหม่ๆว่ะ แมคโครก็ใหม่ครับ สิบล้อก็ใหม่
แมคโครปีบ่ได้ปีเดียว
คันเนี่ย
ครับ สามพันชั่วโมงแล้ว สามพันแปดชั่วโมงครับ
ปีเดียวอ่ะ
ครับ
ปีเดียวเนี่ยนะ
ครับ
สามพัน
สามพันแปดร้อยชั่วโมงครับ
สามพันแปดร้อยชั่วโมงป๊าดโถ พอเราเฮ็ดทั้งกลางคืนพร้อมบ่
แม่นครับ
ฮะ
เฮ็ดทั้งกลางคืนพร้อมครับ
แม่สมพ่อแม่นหรอแม่ โอ้อัดงานยังคักเลยตัวเนี้ย เป็นเครื่องสองห้าห้าครับ เป็นรถห้างเลยนะครับที่แรกผมนึกว่า เป็นรถที่เปลี่ยนหัวมานะครับไม่ใช่นะครับผมถามดู เป็น F เอฟ เอ็ม แปด เจ ครับ สองร้อยห้าสิบห้าแรงครับ ขนาดกำลังกำลังพอเหมาะนะครับในการลุยบ่อ ขนดินทั่วไปนะครับไม่ไม่ได้ลากพ่วงครับ ผมมีลากพ่วงมันปะ ผมมีพ่วงนี่เนาะ
บ่ครับ มีแต่ตัวเดียวครับ
เอามาเดียวเลย
มีแต่คันที่เขาเอาไปลากช่วงแต่กี้เลาไปซื้อมาเลาได้ซื้อแต่ตัวแม่
เจ้
ครับ
อืมคันไหนคันนี้บ่
คันพู้นครับ
คันเนี่ย
ครับ
ตะกี้มีพ่วงบ่
แม่นครับ ตากตากลำโพงอิหยังยังยังคือเก่าครับ
อืม เจ้ เป็นเครื่องสองหาคือกันบ่
ครับ
ไป โอ้ <laughs> โอ้มีฝาท้ายเลยตอนนี้
ฝาท้ายมันขาดครับเลยถอดออก
เออ
ผมเลยมาใส่เลยถอดออกไว้
แต่ละคันนี่บ่ใส่ฝาท้ายเลยเห็นบ่
ใส่ ใส่อยู่ครับ
โอ้นี่คันนี้ใส่อยู่
ใส่ขั้นคุณก็ใส่ถ้าติมันขาดมันเลยถอดไปเลยบ่ใส่เทีย
อ๋อ เฮ็ดซุมื้อแม่นบ่งานอยู่นี่
ครับผมเฮ็ดซุมื้อครับ
ทอยซุมื้อ
ครับ
อืม
เขาโรงงานแนวเทน้ำคู่เนี่ย
อ๋อหางเที่ยเอาเข้าไปในโรงงานบ่
ครับผมอ้อมเส้นหลัง
อืม หางเที่ยก็เทลงน้ำคู
ครับ
อืม เขาสิปั้นให้มันเป็นหยังนี่ปั้นให้
ก็จะเฮ็ด
กั้นน้ำบ่
แม่น
สิเฮ็ดอัน
ที่รอเฮ็ดเป็นบ่อน้ำทิ้งนะครับ
อ๋อบ่อน้ำเสีย
นี่มันเป็น ไร่นาเก่าครับ
เออ เป็นไร่นาเก่าโรงงานเลยมาซื้อ
ของที่ของเจ้าของโรงมันเพิ่นเลยมาซื้อเอา
อ่า
ที่เพิ่นนี่ ยาวไปเบิดครับฮอดบ้านหลวงบัง
เจ้
ครับ
เจ้าของโรงงานน่ะ
ครับ
ป๊าดที่หลายแต่ว่า โอ้ดูหลิวกงทำงานนะครับ จ้วงจ้วงหวานจ่วยๆเลย รถ สามพันแปดร้อย ชั่วโมง ใน หนึ่ง ปี ถ้าเกิดว่าอยู่อย่างนี้ไปสัก สามปีสี่ปีครับ คงจะหมื่นกว่าครับ <laughs> หมื่นกว่าชั่วโมงสามปีโอ้ เฮ็ดงานเก่งแต่ว่า <laughs> อุ้มครับอุ้ม โอ้เฮ็ดงานดีกันไปเนาะ
เร็วเลยครับ
รถไถได้ไปใช้งานบ่นี่รถไถ
ใส่กันครับ
ได้ไปดันอยู่บ่
ครับดันเพชรทางครับ
อืม เอาเปิดออกเบิดเล่นบ่นะมื้อนี้
แม่นครับ
เลิกอีกบ่นี่ไม่พอส่ำนี้
เอ่อน่าจะพอส่ำนี้
อืม
ถ้าบ่แม่นดอกได้ยินเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดสองชั้น
อืม อยู่นี่ได้ได้หลายปีแล้วบ่เรามาเฮ็ดอยู่นี่
ได้ปีกว่าแล้วครับ
อืม โอ้ เจ้าของนี่เป็น เอฟ ซี หลิวกงครับ เอฟ ซี หลิวกงครับคันก่อนก็เป็น เอฟ ซี ก็เป็นหลิวกงครับผม เก้าสองศูนย์ ดี พอมารุ่นใหม่ก็มาก็เอานะครับ แสดงว่าคงชื่นชอบอยู่นะครับผม <laughs> ไป ไปแม่เจ้า โชเฟอร์รถไถครับ อืม หนุ่มหล่อจากอุดรธานี <laughs> เอาก็เก็บภาพบรรยากาศการทำงานของริวกงให้พี่น้องได้ชมกันวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยแล้วกันครับ ฝากกดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ